เจ็ด คำพูดทรงพลังใช้ได้ทุกครั้งเมื่อเริ่มต้นใหม่ หนึ่ง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนยิ่งใหญ่เมื่อเริ่มต้น แต่คุณต้องเริ่มต้นเพื่อเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ สอง คุณสามารถสร้างชีวิตใหม่ได้ด้วยการหาทางเลือกใหม่ๆ สาม การเดินทางนับพันลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรก สี่ คุณไม่สามารถย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนแปลงจุดเริ่มต้นได้ แต่คุณสามารถเริ่มต้นตอนนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงจุดจบได้ ห้า ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันได้ นอกจากตัวฉันเองเท่านั้น หก หากว่าทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมไปเสียหมด คุณจะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ และจะไม่มีทางได้พัฒนาขึ้น เจ็ด ทุกๆวันคือโอกาสของการเริ่มต้นใหม่ อย่ามัวแต่จมปลักกับความผิดพลาดเมื่อวันวาน เริ่มต้นใหม่วันนี้ด้วยความหวังและกำลังใจดีกว่า เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าวันที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไร วันพรุ่งนี้เราสามารถสร้างใหม่ได้ด้วยตัวเราเองนะคะ